คำเตือน การจัด 10 อันดับในครั้งนี้เป็นการจัด 10 อันดับที่ผมคิดค้นขึ้นเอง โดยไม่ได้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ไหนใดๆทั้งสิ้น โดยเราจะเอาตัวที่อัพลงในเซิร์ฟไทยเท่านั้น และถ้าเป็นตัวที่อัพลงในเซิร์ฟอื่น เราก็ไม่นับเช่นกัน อันดับที่ 10 เทรา เทราเป็นฮีโร่ประเภทแทงค์จุดเด่นของเทราคือความว่องไวและการฟื้นฟู และเทรายังมีการป้องกันที่สูงและเลือดที่เยอะอีกด้วย และยังทำให้ศัตรูติด stun ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเทราจึงได้อันดับที่ 10 ไปครอง อันดับที่ 9 ไวโอเลต ไวโอเลตเป็นฮีโร่ประเภท carry จุดเด่นของไวโอเลตคือความว่องไวและการฟาร์ม ไวโอเลตนั้นมี skill ที่ต่อเนื่องเป็นอย่างมาก และไวโอเลตจะได้เปรียบตอนเริ่มเกม เพราะฉะนั้นไวโอเลตจึงได้อันดับที่ 9 ไปครอง อันดับที่ 8 รีโบ รีโบเป็นฮีโร่ประเภท fighter จุดเด่นของรีโบคือการดูดเลือด ซึ่ง skill ติดตัวของรีโบนั้นจะเป็นการดูดเลือด และจะได้เปรียบตอนเริ่มเกมและหลังเกมเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นรีโบจึงได้อันดับ 8 ไปครอง อันดับที่ 7 รัมเบิล รัมเบิลเป็นฮีโร่ประเภทแทงค์และรัมเบิลนั้นมี skill ที่ช่วยทีมเป็นอย่างมาก ซึ่งการโจมตีแต่ละ skill ของรัมเบิลนั้นจะทำให้ศัตรูลอยขึ้น เพราะฉะนั้นรัมเบิลจึงได้อันดับ 7 ไปครอง อันดับที่ 6 นาโทยา นาโทยาเป็นฮีโร่ประเภท mage และนาโทยามี skill ที่สามารถฆ่าศัตรูได้เหมือน assassin เพราะ skill ของนาโทยานั้นต่อเนื่องและรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นนาโทยาจึงได้อันดับ 6 ไปครอง อันดับที่ 5 อเลสเตอร์ อเลสเตอร์เป็นฮีโร่ประเภท mage และ skill ของอเลสเตอร์นั้นจะช่วยทีมได้เป็นอย่างมาก เพราะ skill ของอเลสเตอร์นั้นจะชะลอศัตรูลงและให้ทีมของเรากำจัดศัตรูได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นอเลสเตอร์จึงได้อันดับ 5 ไปครอง อันดับที่ 4 เฟนนิก เฟนนิกเป็นฮีโร่ประเภท carry จุดเด่นของเฟนนิกคือความว่องไวและการฟาร์ม เฟนนิกนั้นมี skill ที่ต่อเนื่องเป็นอย่างมาก และยังสร้างความเสียหายได้โดยรอบ เพราะฉะนั้นเฟนนิกจึงได้อันดับ 4 ไปครอง อันดับที่ 3 บัตเตอร์ฟลาย บัตเตอร์ฟลายเป็นฮีโร่ประเภท fighter จุดเด่นของบัตเตอร์ฟลายคือความว่องไวและการฟาร์ม เพราะฉะนั้นบัตเตอร์ฟลายจึงเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นบัตเตอร์ฟลายจึงได้อันดับ 3 ไปครอง อันดับที่ 2 นาคอส นาคอสเป็นฮีโร่ประเภท fighter จุดเด่นของนาคอสคือความว่องไว เรียกง่ายๆว่านาคอสเมื่อเกิดแล้วจะไม่มีใครสามารถเอาลงได้เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนาคอสจึงได้อันดับ 2 ไปครอง อันดับที่1เครส เครสเป็นฮีโร่ประเภทแทงค์จุดเด่นของเครสคือความว่องไวและการควบคุม และ ulti ของเครสนั้นสามารถเข้าไปตีในป้อมโดยไม่ต้องห่วงอะไร เมื่อออกของครบช่องแล้ว จะสามารถเข้าไปตีในป้อมโดยไม่ต้องเสียเลือดเลยสักนิดเลยก็ได้ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว ผมจึงให้อันดับหนึ่งตัวเคสไปครอง อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม Rov หรือว่า MOBA นะครับ 5 vs 5 นั่นเองครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมีอีกก็ต่อเมื่อมีตัวเพิ่มเข้ามาสัก 2-3 ตัวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ